ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า วันนี้มาแค่เสียงนะคะทุกคน ก็ในที่สุดนะคะ เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าผลการจับฉลากนะคะเอ่อฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายนะคะ ที่จะต้องไปแข่งที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ย ทีมชาติไทยของเรานะคะ อยู่ร่วมสายกับใครบ้างนะคะ ทุกคน คือต้องบอกเลยนะ อีฉันแบบกรี๊ดหนักมากนะคะ ตอนที่รู้ว่าเฮ้ย นี่ฉันก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ย เออ จะว่าไป เออ นะ พูดไปเรื่อยนะคะ ก็แม่นจริงๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าคลิปก่อนหน้าอีฉันบอกว่าอีฉันอยากเจอซาอุ ออสเตรเลีย แล้วก็จีนนะคะ ทุกคน ก็พลาดไปแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ผลการจับฉลากนะคะ ทีมชาติไทยเนี่ยอยู่กลุ่ม เอ นะคะ ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพ เออ มาดี แล้วก็ เอ่อ โถที่สองเนี่ย อีฉันอะอยากเจอออสเตรเลียไง อยากล้างตา ก็นัด นัดก่อนหน้านี้เราก็เจอกับออสเตรเลียใช่ปะ แล้วเราก็แพ้ อีฉันคิดว่าเฮ้ย มันคาใจว่ามัน มันต้องเคลียร์ใจกันอีกสักแมตช์นึงอะ เออ แต่ว่าน่าเสียดายนะคะ เรา เอ่อ ไปเจอกับอุซเบกิสถานแทนนะคะทุกคน ก็ไม่เป็นไร โอเค ก็จัดไปเลยนะคะ อุซเบย์ก็ได้ ได้หมดอะ อ่ะ แล้วก็อีกโถนึงนะคะ โถสี่ จีน อีฉันก็ทายไว้ว่าอีฉันอยากเจอจีนนะคะ ก็ได้เจอจริงๆนะคะ ก็เนี่ยแหละ ล้างแค้นให้พี่ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่เราแพ้จีนไปแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะ โซนเอเชียรอบที่สามมาทุกคน ดังนั้นนะคะน้องๆ ก็จัดไปเลยสิคะ จัดจีนให้พี่ด้วย ก็จัดทั้งสามทีมให้พี่ด้วยแล้วกันน้อง เออ จะได้เข้ารอบถัดไป แล้วก็ไปดูกลุ่มอื่นกันบ้างนะคะ ทุกคน กลุ่ม บี นี่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า งานหยาบละเวียดนามนะคะ เพราะว่าเจอญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วก็ ยู เอ อี นะคะ ทุกคน ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นงานหยาบของเวียดนามหรืองานหยาบของญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วก็ ยู เอ อี นะ เพราะว่า อือหือ ก็ต้องระวังตัวกันหน่อย เพราะว่าเวลาเขาเข้าบอลนี่ก็บอกเลยนะคะว่าอันตราย ต่อไปนะคะ กลุ่ม ซี นะคะ ทุกคนก็มีเกาหลีใต้ เยเมน อัฟกานิสถาน แล้วก็อินโดนีเซียนะคะ ทุกคน ก็แหม ดูเหมือนกับว่าจะเป็น เดสตินี นะ ของอินโดนีเซียกับเกาหลีใต้นะคะ ทุกคน เจอกันอีกแล้วนะ อะไรที่แบบเป็นเกาหลีใต้อะไรอย่างนี้เนาะ อินโดก็เพิ่งบอกลากับโค้ชเกาหลีใต้ไปใช่ปะ รอบนี้ก็มาเจอกับอะไรอะไรที่เป็นเกาหลีใต้อีกละ ก็ดวงสมพงษ์กันอยู่นะ อ่ะ ต่อไปนะคะ กลุ่ม ดี นะคะ ทุกคนก็มีอิหร่าน ทาจิกิสถาน โอมาน แล้วก็เกาหลีเหนือนะคะ ทุกคนอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อืมแล้วก็รายการนี้นะคะ จะแข่งกันที่ซาอุดิอาระเบียนะ ก็จะแข่งกันตั้งแต่วันที่ สาม ถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ ของปีนี้เนี่ยแหละ แล้วก็จะคัดเอา แปด ชาตินะ จากทวีปเอเชียนะคะ ไปเป็นตัวแทนเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกที่กาตาร์ด้วยนะคะ ทุกคน ทีนี้พอทีมชาติไทยรู้แล้วว่าเราเนี่ย อยู่ในสายนี้เนาะ เราก็เปิดไพ่ลับกันเลยสิคะผม น้องใหม่ไฟแรงเวอร์นะคะ ก็เอ่อมีข่าวการันตีมาแล้วนะคะ ว่าเราจะได้ลูกครึ่งอีกสองคนนะคะ มา ร่วมทีมนะคะ เพราะว่ามีการยืนยันมาแล้วนะคะ นั่นก็คือคนแรกนะคะ น้องไคลอจาก Nottingham Forest นะคะทุกคน แล้วก็น้อง Max Sales นะคะ จาก Manchester United นะคะทุกคนอ่ะ การันตีแล้วว่าจะมานะคะทุกคน แต่ว่าถ้ามามาแล้วเนี่ย เล่นร่วมกับทีมได้ไหม อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ทุกคนก็ขอให้ ร่วมกันได้ทุกคนไป ไปให้สุดพวกเราสู้เขา นะคะ แล้วก็ส่วนทางเซอร์เดตเองนะคะ หลังจากที่รู้ผลแล้วว่าเราแบบอยู่กลุ่มไหน อยู่กับใครนะคะ ทุกคนก็ได้มีบทสัมภาษณ์ เรียกว่าบทสัมภาษณ์ได้ไหม เขาก็คือได้กล่าวเอาไว้แล้วกันนะคะว่า สองเกมแรกเนี่ยสำคัญมาก ถ้าหากเรามีแต้มโอกาสเข้ารอบเราจะสูง แล้วค่อยไปวัดกับจีนในแมตช์สุดท้ายนี่เป็นไงล่ะ อ่ะ แต่ว่าเขาก็บอกต่อนะคะว่าแต่ละทีมเนี่ยไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ อุซเบย์อาจจะดี ส่วนซาอุก็เป็นเจ้าภาพ แต่เราก็จะไม่ประมาทใครทั้งนั้น ผมคิดว่าสู้ได้ถ้าเราเตรียมตัวมาดี ส่วนนักเตะของอุซเบย์สไตล์คล้ายๆรัสเซีย จะมีจุดเด่นคือความเร็วความคล่องตัวที่ได้เปรียบ อ่ะ อันนี้ก็เป็นบท บทสัมภาษณ์ละกันนะของทางเซอร์เด็ดนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยเอ่อทราบแล้วว่าจะต้องอยู่สายไหนกับใครบ้างนะคะ ทุกคน ก็โปรแกรมเนี่ยออกมาแล้วนะคะ แข่งสามนัดนะ เราจะเจอกับใครกันบ้าง ก็มาดูกันนะคะ ทุกคน นัดแรกนะคะ จะเจอกับอุซเบกิสถานนะคะ ส่วนนัดที่สองจะเจอกับซาอุดิอาระเบีย แล้วก็นัดสุดท้ายนะคะ นัดที่สามเราจะเจอกับจีนนะคะ ทุกคน ก็ เอออีฉันจำได้นะ ตอนที่มาดามแป้งเขามีไลฟ์แบบ เอ่อถ่ายทอดสดอะค่ะ ที่เขามานั่งคุยกับพวกอินฟลูดังๆอะนะ ว่าแบบเออทิศทางบอลไทยจะเป็นยังไงอะจำได้ว่าเขาพูดถึง ยู สิบเจ็ด ด้วยนะว่า ตอนที่เขาไปเอ่อเซ็น เอ็ม โอ ยู เออขอโทษ <laughs> พูดอะไร เอ็ม โอ ยู something อ่ะ เออ แล้วเขาก็ได้ไปแบบพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะพาทีมชาติไทย u สิบเจ็ด อะไปเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์ด้วยก่อนการแข่งขัน เอ่อ ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายจะเริ่มขึ้นเนี่ยทุกคนก็รอดูแล้วกันนะคะว่ากำหนดการจะเป็นยังไงเนาะ ก็คิดว่ารุ่นเนี้ย เป็นรุ่นความหวังนะ คิดว่าเป็นรุ่นที่เราอะเตรียมตัวกันดีนะคะทุกคน อันนี้เท่าที่อีฉันแบบเสพข่าวจากสื่อต่างๆนะ ก็คือแบบดูเราพร้อม พร้อมมากกว่าชุดอื่นๆอะ เอ่อ แต่ว่าในเรื่องของความกังวล ว่าแบบ เอ้ย จริงๆแล้วมีความกังวลอะไรไหม อันเนี้ยอีฉันไม่ได้เห็นอะไรตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะพูดตามสิ่งที่เห็นละกันนะคะ แล้วก็ได้ยินมาจากสื่อนะคะว่าเราเนี่ยค่อนข้างพร้อมเลยสำหรับชุดนี้ แล้วก็เป็นชุดความหวังว่าเราอยากจะไปฟุตบอลโลกในรุ่นนี้นะคะทุกคน โอเค ดังนั้นก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันเรื่องวันเวลาแล้วก็สนามแข่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีแบบ ระบุออกมาชัดเจนนะคะ ว่าเป็นเมื่อไหร่นะคะทุกคนก็รอติดตามต่อไปนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยอีฉันมาแจ้งความคืบหน้าแน่นอนนะคะทุกคน แล้วก็เอ่อทุกนัดเนี่ยเขาจะถ่ายทอดสดทางช้างศึกนะ ก็ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลในวันนี้นะ แต่ว่าแบบวันใกล้ๆแข่งจะมีใครแบบมาถ่ายทอดสดเพิ่มไหมอ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่อีฉันจะมาอัปเดตทุกคนนะคะ ก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ ก็ชาวเน็ตเป็นไงอะโอเคกันเปล่าอะอยู่กลุ่มนี้นะคะ กับ กับทีมเหล่านี้นะคะ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนและบาย